นี่ดอกนึง ดอกแจแน่เหรอคุณนะ โอ้คุณดิ โอ้ งามเลยเนาะได้ดอก เห็ดข่าพี่น้อง เก็บเห็ดข่า เน่าเหรอ อยากเน่าแน่เหรอนี่ แม่นขาวๆคนดิ โอ้แม่นอยู่ตัวนี้พี่น้องจ้ะ ก็จะฝนสิตกอีกแล้วนี่ คุณน่ะ ฟ้าวเก็บคนพี่น้อง คุณน่ะ ฟ้าวเก็บ คุณน่ะ งามคักคุณน่ะ งามคักเนาะพี่น้องจ้ะคุณ ยัดยัดใส่ถุงรถฝนสิตกแล้วพี่น้อง เฝ้า <laughs> นี่เศร้าตกนึงหันฝนสิตกอีกแล้ว คุณนะ คุณนะคุณอ่อนอยู่พี่น้องจ้ะ คุณนะ โอ้ย คุณนะ ลมมาแล้วพี่น้องจ้ะโอ้โอ้ ฝนซ้อนเนาะคุณนะดอกงามงาม คุณนะอ่อนๆอยู่ไหมพี่น้อง ลมมาแห้งแห้งบาดที่นี่ได้แม่บ่พอดงเห็ด ค่ะ คุณน่ะ ตกมาแล้วฝนพี่น้องทั้งเจ็บบันแข้งฝนมันน่ะ เอา สองไป ยัดใส่ถุงไปตัดขาอยู่บ้านเอาพุ่นอ่ะ โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย พุ่นอ่ะ เป็นดงเลย เน่าอันนั้นบ่เอา ไปไปไปพี่น้อง ไปไปไปฝนฝนมาหาเห็ดน้ำกันฝนก็ตกบักเห็บก็ลงพี่น้องจ้าพุ่นนะ น้ำแข็งลงพร้อม มาหาเห็ดเนี่ยนะพอกันอยู่กลางป่า รับแล้วพี่น้องฝนตก พี่น้องนะฝนตกเศร้าเหรอ เก็บตื้มกันพี่น้องพี่น้องนะ กันแลนน้ำกลนไปห่อนอัน พ่อกับลูกไหมพลังไหมเก็บเห็ดงอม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 อยู่ เจ้าเก็บเห็ดทั่วไหมพี่น้องจ้า พูดนะ ผู้ใดบ่กินได้แม่กินเด้อเห็ดข่า ต้มน้ำทิ่มซะก่อนเนาะ ปั้นดีๆแล้วก็เป็นหนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายจิ้มแจ่ว นี่ แต่เห็ดข่าทั้งนั้นเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ดอกบักใหญ่นึง งามเนาะพี่น้องพู้นน่ะ ดอกอ่อนเพิ่น เก็บยัดใส่ถุงใส่ถุงโลดนี่ ฝนตกพี่น้อง เด้อพี่น้องเก็บเห็ดข่า ดอกอ่อนๆอยู่นี่ อึ๊บ ดอกอ่อนๆ อ่อนเลยพี่น้อง ถุงมือหยังก็บ่มีพี่น้องก็เฮ็ดเลิกงานก็เลยมาเลยแหมพุ่นน่ะตะอ่อนซ้อนเนาะเก็บยัดๆใส่ถุงโลด ถุงมือก็ไม่มีอะไรจะใส่ก็ไม่มี พี่น้องมาเบิ่งนะ อ่อนๆอยู่ เห็ดข่า เห็ดข่าพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดข่าเห็ดโคก มื้อนี้ข้อยบ่มีมีดมาเด้พี่น้อง ข้อยมาแต่เฮ็ดงานข้อยผ่านมาทางนี้ก็เลยเลาะเบิ่งก่อนนะดอก เก็บใส่ถุงยางเลย ไปตัดคาบ้านเอา พุ่นน่ะ อ่อนอยู่ เห็ดข่าพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาไปนึ่ง เบิดละบอกเด็ดดอกหนึ่ง ถุงยางก็บ่มีถุงมือก็บ่มีบ่ได้เตรียมอิหยังมาเด้มาแต่เฮ็ดเวียก ย่างเลาะหาเลยพี่น้อง เลาะหาเห็ดแนวอื่นพร้อมฝนมันตกเนาะค่ะมันได้อีกตื่มกัน ดอกนึง แก่แล้วดอก ดอกเดียว ย่างเลาะไปเบิ่งพุ่นพี่น้อง บ่ได้เตรียมอิหยังมาเด้เนี่ย <laughs> แต่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเลย ฝนตกเช้าล่ะ เลยย่างเข้าไปพุ่นสิพาเข้าไปเบิ่งพุ่นล่ะ ไปนำกันพี่น้องค่ะ พ้อเห็ด ทางขึ้นไปเก็บเห็ด <laughs> มาเห็นอีกแล้วพี่น้องเก็บว่าสิบ่เก็บว่าซั่นว่าหั้นเห็นสองดอกบ่เก็บนี่มาเห็นอยู่นี่อีกพุ่นน่ะ มันอ่อนอยู่เดะนี่ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วพี่น้องเห็ดถั่วงามเนาะ เห็ดถั่ว มีหลายดอกเติบพี่น้อง นี่พี่น้อง มะกอ เก็บเอามะกอ เด้อพี่น้องมาเก็บมะกอนำยายแม่ เก็บกองไว้ กองไว้ เก็บมะกอไปต้ม โลดลง มะกอ เกาลัด โลนลงพุ้นนะ บ่มีไม้ทุบเนาะ เอาไม้มาทุบเอาพี่น้อง มันสิได้นี่ อ๋อ ประเทศเยอรมัน ไว้ถ้าต้มกิน หว่านบ่สิ บ่ทันได้โลน มันละโลนแล้วเนาะ แก่แล้ว อันใดแก่แล้วมันก็โลน กองไว้นี่ก่อน มีแต่หน่วยเต็มๆ เลยเนี่ย ฝรั่งก็มาเก็บนำ มาเก็บ <laughs> หล่นออกเต็มขี้ดินอยู่ หลายคัก แม่นมันแต่มะกอ พุ้นน่ะ หลายอยู่ เต็มไปเบิดอะโลด บรรยากาศเก็บมะกอ <laughs> อยู่ข้างบ้าน หล่นลงมา เฮาเอาเก็บนำจังซี่ ใส่ ได้ตั้งหลาย มะกอ พอละพี่น้อง พอได้ต้มแล้วจ้ะ